เจ้ากบ ณ ที่แห่งหนึ่งไม่ไกลมากนัก บิงกับซูล่ากำลังเล่นกันอยู่ในสวน โอ้
ขอโทษฮะ ฟอบ
เรากำลังช่วยคุณรดน้ำต้นไม้ค่ะ เห็นไหม
ดีเลย
ดื่มน้ำชนะ น้ำอร่อยอร่อยจ้า
เอ้าอะไรนะ
ใบไม้น่ะ
ไม่ ดูสิ สวัสดี
ข้างในนั้นมืดมาก
แฉะแฉะและก็ลื่นด้วย ว้าว ดูสิฟอบนั่นกบนี่นา
อ้าว สวัสดีเจ้ากบ
สวัสดีจ้าเจ้ากบ
โดดดึงโดดดึงโดดดึงโดด
โดดดึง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 
โอ้
ดึง
<laughs> ถ้าฉันเป็นกบตัวเล็กๆ
โดดดึงโดดดึง โดดดึง
แบบนี้คงทำให้ฉันกลัวได้นะ เธอคงไม่อยากทำให้มันกลัวใช่ไหม
ไม่ฮะ อุ้ย
ไม่ต้องกลัวหรอกนะเจ้ากบ
อยู่ตรงนี้กับพวกเรา
อืม
<laughs> เอาเลยเจ้ากบ โดดเลย
อุ๊ย ตัวมันลื่นมากๆเลย
ดูตากลมๆของมันสิ
<laughs>
เลี้ยงเอาไว้เถอะนะ
ที่ไหนล่ะ
จะสร้างบ้านให้ก็ได้
เยี่ยม บ้านของเจ้ากบ
เอา นี่เป็นบ้านของเจ้ากบก็ได้
ค่อยๆนะบิง
นี่เจ้ากบ ทำไมมันไม่เข้าไปล่ะฮะฟอบ
ให้เวลามันสักนิดสิ
บางทีมันอาจไม่ใช่บ้านถังน้ำก็ได้บิง
ฮ่ามันชอบแล้ว
โอ้ <laughs> เบาๆ
ดูสิฟอบมันเข้าไปแล้ว นี่กบของฉัน
ฉันก็เป็นคนเจอด้วยนะ
<gasps> แล้วมันไว้ได้ไหมครับฟอบ
ก็ขึ้นอยู่กับเจ้ากบนะ มันจะอยู่ด้วยถ้ามันชอบที่นี่
มันเป็นแค่ถังนะคะ เราต้องทำให้มันน่าอยู่หน่อย
ใช่ ให้น่าอยู่สำหรับกบ เธอคิดว่ามันอยากได้อะไรล่ะ
อาหาร
ใช่หาอาหารให้มันเถอะ รอเดี๋ยวนะ เจ้ากบ อืม ชีส
กบไม่กินชีสหรอกบิง
อ๋อ มันอาจจะชอบองุ่น นี่เจ้ากบ กินองุ่นนะ
เฮ้ย นั่นองุ่นของฉันนะ
นั่นขอแบ่งองุ่นให้กบบ้างได้ไหมซูล่า
โอ้ย เอาก็ได้ แต่เอาไปแค่สองลูกนะ ฉันว่าจะเอาผักให้มันกินน่ะ
ไม่เห็นว่ากบจะกินเลยนี่
ชอบเครื่องดื่มละมั้ง
อืม นม มีองุ่นแล้วก็ผักแล้วก็นม เธอคิดว่ามันจะชอบไหม
ไม่รู้สิ
มันอาจจะอยากนอนก็ได้
อืม
งั้นต้องหาเตียง
บิงมันจะนอนในถ้วยได้ยังไงล่ะ
นอนได้สิ ไปสิ นอนสบายนะรู้ไหม อืม
มันอาจจะหนาวก็ได้
ไม่ต้องห่วงนะเจ้ากบ เดี๋ยวเราจะหาที่อุ่นสบายมาให้
อันนี้ไงอุ่น
ใช่ ใช้ได้ นี่เจ้ากบหาผ้าห่มมาให้แล้ว
บิง
เจ้ากบอยู่ไหนแล้ว อืม เจ้ากบ มันหายไปไหนแล้ว
เจ้ากบเธออยู่ไหนเจ้ากบ
เจ้ากบกลับมานะ โธ่ไม่นะ
มีอะไรเหรอบิง
พวกเราหากบไม่เจอเหรอฮะ
อ๋อ
มันไม่ชอบถังน้ำแน่ๆ
แต่ว่าเราหาให้มันทุกอย่างแล้วนะ
เออ หาอะไรให้มันบ้างล่ะ
ใช่ค่ะ
มีองุ่นและก็ผักกาดและก็มีนมฮะ
อืม อืม
อืม องุ่นกับผักกาดแล้วก็นม
อืม ค่ะ
ให้กบเนี่ยนะ
แล้วก็เตียงกับผ้าห่มด้วยนะคะ
มีเตียงกับผ้าห่มด้วยเหรอ ให้กบเหรอ อืม
พวกเราทำบ้านกบให้มันน่ารักเลยนะฮะป๊อป
ก็เป็นบ้านที่น่ารักดีนะ แต่มันน่ารักสำหรับกบหรือเปล่าอะ
มันก็ดีกว่าท่อน้ำตั้งเยอะนี่ฮะ
ใช่ค่ะมันมาจากท่อลื่นๆเลยนะคะ
<laughs> เหรอ <laughs> พาไปดูหน่อยสิ
<gasps> ดูสิ เจ้ากบนี่เธอมาทำอะไรที่นี่น่ะเราอุตส่าห์สร้างบ้านเอาไว้ให้นะ
มีองุ่นด้วยนะ
มืดมากเลย
และแฉะด้วยแถมยังลื่นอีก
แถมยังลื่นอีก
อืม มันอาจจะชอบแบบนี้ก็ได้นะ
มืดมืดแฉะแฉะลื่นลื่นนั่นเหรอฮะ
ก็มันเป็นกบนี่นา
และนั่นก็คือบ้านมัน
นั่นคือบ้านของมัน
ใช่แล้วล่ะ
มันจะอยู่ไหมครับฟอบ
ก็อาจจะนะบิง ตราบใดที่มันมืด แฉะแฉะแล้วก็ลื่นๆด้วยเนี่ย
<laughs> เฮ้ยเจ้ากบ
แหวะหนูคงไม่ชอบแน่ๆ
คงงั้นแหละซูล่า เธอไม่ใช่กบนี่นา
<laughs> ซูล่าเป็นกบเหรอ อบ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 
<laughs> ซูล่า
ไม่ใช่นะบิง
โอ้ <laughs>
อบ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  อบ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 หวัดดี ฉันกับซูล่าไปเจอเจ้ากบ แล้วเราก็ทำบ้านให้มันพร้อมอาหาร แต่น่าเสียดายที่มันไม่ชอบแย่จังเลยนะ เจ้ากบมีบ้านอยู่แล้วล่ะ แล้วมันก็มืดมืดแฉะๆแล้วก็ลื่นๆด้วย แล้วมันก็หายไป ปรากฏว่ามันกระโดดกลับไปถึงบ้านของมัน ในบ้านของฉันมีทั้งเตียงและก็ผ้าห่ม แต่นั่นเพราะว่าฉันไม่ใช่กบนี่ แล้วพวกมันก็ชอบอะไรที่ต่างไป
บิงเขาชอบออกไปเล่นกับกบมากๆ
<laughs> อ๊อบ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 
เงา ณ ที่แห่งหนึ่งไม่ไกลมากนัก วันนี้บิงกำลังเล่นกับเงาของเขาอยู่
ฟอบ
ฮะ
ฟอบเงาของผมมาเล่นด้วยล่ะ
เหรอ
นั่นไง โอ้หายไปแล้ว
หายไป ไปไหนอะ
<laughs> ผมไปหาก่อนนะ
ไปสิ
อ่าฮ่าเจอแล้วฮะฟอบ
อาฮ่า
อ้าวหายไปอีกแล้ว
อืม ถ้างั้นเราไปช่วยกันหาเขาดีไหม หืม
อึ๊บ <laughs>
อ๋อ อืม
อ่าเจอแล้ว
อย่าให้เขาหนีไปนะบิง
ดูสิฮะฟอบ
อืม นั่นเงาของฉันนี่ และนั่นเงาของเธอ
<laughs> เขาเลียนแบบท่าของผมด้วย
<laughs> ใช่ พวกเงานี่เลียนแบบได้เก่งมากๆเลยล่ะนะ
สวัสดีเจ้าเงาตัวจิ๋ว
<laughs> โอ้โห ตอนนี้ไม่มีตัวจิ๋วแล้วนะ
โอ้เงาของผมก็สูงเหมือนกัน
วิว
อ่ะฮึบ
ฮึบ เงาของฉันเล็กจิ๋วอีกแล้วล่ะ
วี เงาของผมก็เล็กจิ๋วเหมือนกันวุบ
วูบ
แต่
แทน
วิ่ง
วิ่ง
เว็บ
แวบ
มาเล่นอย่างอื่นกันดีกว่า
ได้ เธอเคยวิ่งเล่นไล่จับเงาไหมล่ะ
เย้ คุณเป็นก่อนใช่ไหมฮะแล้วคุณต้องไล่ผม
เย้
แล้วกระโดดเหยียบเงาผมให้ได้
ได้ฉันจะไล่เงาของเธอเอง
อ้า นายไล่จับเงาของฉันไม่ได้หรอกอสูรไล่เงา
ฉันต้องจับทันสิตัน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 เฮ้ยจะหนีไปไหนตาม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 
เอ อ อ้า เอ อ
ตันตันตัน
เร็วเข้าเจ้าอสูรไล่เงา
ตัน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 
เออ เฮ้ย
ตัน
เงาของผมหายไปไห <laughs> เงาของคุณก็เหมือนกัน
แสงแดดไม่โดนพวกเราไง ทางโน้นสิ
ดูนี่ไง
ข้าคืออสูรไล่เงา ตัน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 ตั
<laughs>
นตัน ฮะ เออจับได้แล้ว
ทีนี้ตาผมเป็นอสูรไล่เงาบ้าง
โอ้ อสูรไล่เงาจะเข้ามาจับตัวฉันไปแล้วเหรอเนี่ย
ข้ากำลังจะเข้าไปจับตัวเจ้า
เออ เออ
ตันตันตาตันตันตา พบ เงาของคุณหายไปไหนแล้ว
อ๋อ จริงๆด้วย อ้าว ดูสิ บิง
โอ้ นั่นเมฆฝนก้อนใหญ่เลยนี่นา
โอ้มีเมฆแบบนี้แดดคงส่องไม่ถึงเรา
ไปนะพวกเมฆฝนฉันจะเป่าเธอไปให้หมด ช่วยกันนะฮะฟอบ
ก็ได้ ฉันว่าคงไม่ได้ผลหรอกนะบิง
ตอนนี้ตาผมได้เป็นอสูรไล่เงาแล้วนะฮะ <gasps> อ่ะ
สงสัยว่าฝนจะตกแล้วล่ะบิง เร็วเข้าบิง ไปหลบข้างในดีกว่า
ไม่ฮะผมอยากเล่นอสูรไล่เงาต่อฮะ
เร็ว เข้าบ้าน
ไม่ผมไม่อยากเข้าบ้านฮะ
เร็วสิ ไม่งั้นเปียกนะ เดิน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 
อืม ไม่นะ
ว้าว ลองดูนั่นสิ
ฟอบเงาของผมยังอยู่ด้านนอกเลยนะฮะแล้วมันคงจะทั้งเปียกและหนาวหมดแล้วด้วย
เงาของเธอจะอยู่ใกล้เธอเสมอบิง เธออยู่ในบ้านมันจะอยู่ข้างนอกได้ยังไงล่ะ
ไหนล่ะฮะ
เอา ถ้าเธออยากจะหาเงา ก็ต้องใช้แสงช่วยนะ
โอ้
อ่าฮะ
อาไฟฉายของผม
ใช่ ใช้แสงจากในนี้ก็พอถมเถ
ดูสิฟอบ <laughs> เงาของคุณนี่อยู่ข้างหลังคุณไง
<laughs> โอ้ สวัสดีอีกครั้งนะคุณเงา
แล้วเงาของผมล่ะฮะฟอบ
นี่ มาหากัน
ผมอยากหาให้เจอจังเลย
ได้สิ
เงาของฉันเงาของฉันเงาของฉันอยู่ที่ไหนนะ เงาของฉัน
บิง
อ่าผมหาไม่เจอเลยฮะฟอบ
นี่ อยู่ข้างหลังของเธอไง
อ่าเงาของฉันอยู่ที่นี่ไง
ใช่แล้วล่ะ เมื่อตัวเธอถูกแสง เธอก็จะเห็นเงาของเธอเอง
เย้ วู้ฮู้ <laughs>
อ้าว
จันจันจา จันจันจา ตัวข้าคื อสูรไล่เงา
ดีแล้วละเจ้ากระต่ายบิงอ่า
สวัสดี ฉันกับฟอบเล่นอสูรไล่จับเงากันล่ะ <laughs> แล้วก็สนุกมาก แต่พอถึงตาฉันเป็นบ้าง ก็มีเมฆฝนก้อนใหญ่แล้วฝนก็ตก ฉันเลยต้องทิ้งให้เงาตากฝนจนเปียก ซึ่งฉันไม่ชอบเลย แต่ฟอบเอาไฟฉายมา แล้วพอตัวฉันโดนแสงไฟ ฉันก็เห็นเงาของฉันอีกครั้ง เงาของเธอจะอยู่ข้างเธอ ไม่ว่าเธอจะไปที่ไหน แต่ถ้าตัวเธอไม่โดนแสง เงาก็จะออกมาเล่นกับเธอไม่ได้นะ
บิงเขาชอบเล่นเงามากๆเลย
และตอนนี้ตาผมเป็นนะ <laughs>
<laughs> เครื่องดูดฝุ่น ณ ที่แห่งหนึ่งไม่ไกลมากนัก บิงกับฟล็อปกำลังทำเลอะเทอะกัน
บืนบืนบืน
อา
บืนเอียด บืนจะกะจะกะจะกะ
โอ้ กาแฟน่าดื่มมากๆเลย
บืน อืม โอ้โอ
ไม่เป็นไรนะบิง แค่หกนิดหน่อยเองอะเอาฟองน้ำกบมากินก็ได้นะ
เจ้าฟองน้ำกบ ดูสิเจ้าฟองน้ำกบหิวน้ำมากๆเลย
<laughs> ใช่แล้วล่ะ อาเอาล่ะ กาแฟนี่กลิ่นมันหอมน่ากินจัง
อุ๊ย
อ้าว
ฟอบมันหกอีกแล้วฮะ
อะไม่เป็นไรบิง หกอีกแค่นิดหน่อยเอง
<laughs> เจ้าฟองน้ำกบท่าทางชอบมากๆ
เจ้าฟองน้ำกบหิวน้ำตลอด
<laughs>
อ้าว
ฟอบขนมข้าวพองหกหมดเลยฮะ
อืม จริงด้วยอะ สงสัยเธอควรจะเล่นรถของเธอบนพื้นจะดีกว่านะบิง
อืมฮะมันจะได้ไม่ชนอะไรหกอีก
เธอว่าเจ้าฟองน้ำกบจะดูดเข้าพองได้เหรอ
โถฟอบนี่เจ้าฟองน้ำกบต้องกินข้าวพองสิเห็นไหม
ฉันว่าเจ้ากบฟองน้ำกินข้าวพองไม่ได้หรอกนะ เธอว่าใครกินได้ล่ะ
ผมกินได้ฮะ
อืม แต่เธอต้องไม่กินของตกพื้นนะ แต่ฉันว่ามีคนที่กินของที่ตกพื้นแล้วได้
อ๋อรู้แล้ววูวูไง
ใช่แล้ว ไปพาวูวูออกมาเถอะ
วูวู ตื่นเถอะ
วูวู เรามีขนมให้กินเยอะแยะเลย
<laughs> ของอร่อยน่ากินน่ากินพกเต็มพื้นเลยแล้วนะ สวัสดีวูวู สวัสดี อยากไปกินข้าวพองหรือเปล่า กินสิ <laughs> เขาอยากกินฮะ
งั้นก็ดีเลย
โอ้ผมทำเองได้ไหมฮะ
ตกลงบิง พร้อมจะเปิดสวิตช์วูวูหรือยัง
ฮะ
เอาเลย กิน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 
ลองฟังเสียงเขากินขนมลองท้องไหมสิฮะ
<laughs> สงสัยจะหิวมากแน่เลย
อ้ำอ้ำ อ้ำ
เหลือตรงนั้นอีกนะบิง
อ๋อนี่ไง
<laughs> แล้วก็ยังมีตรงนั้นอีก
อ๋อมีอีก
เสร็จไหม
อีกนิดฮะ
โอเค
ฮะโอ้ไม่ อ้าโอ้
โอ้
ช่วยปิดที
มีอะไรเหรอบิง
วูวูกินรถของผมไปฮะ
วูวูกินรถของเธอไปเหรอ โอ้
วูวูรถฉันอยู่ไหน ฉันอยากได้รถขึ้นมานะ
อืม ดูสิว่าเอาคืนมาได้ไหม
ยังไงฮะ
ฉันจะเปิดท้องเขา แล้วก็มองหาว่ารถของเธออยู่ในนั้นไหมนะ
เขาจะเจ็บไหมฮะ
โอ้ไม่เป็นไรหรอก วูวูไม่เจ็บหรอกนะ เขามีฝาเปิด
ฝาเปิดอะไรฮะ
มันก็คือประตูเล็กๆ ที่เปิดท้องวูวูได้ไงล่ะ
โอ้
ไม่เป็นไร ไปยืนอยู่ตรงนั้นนะ เดี๋ยวตรงนี้จะสกปรกอ่ะ
โอ้
เอาละนะ อืม เห็นแล้วอาฮะเข้าไปอยู่ในนี้นี่เองอ่ะ ดูสิ
นี่ไม่ใช่รถผมฮะ
นี่ไงล่ะ
รถของผม บืนบืนทำไมวูวูถึงกินรถของผมฮะฟอบ
วูวูคงจะกินเข้าไปโดยบังเอิญน่ะ คงไม่ได้ตั้งใจหรอกนะ
วูวู อย่ากินรถฉันอีกนะ เดี๋ยวจะปวดท้องนะ
ตอนนี้เราน่าจะให้วูวูกลับไปพักก่อนนะ เพราะว่าเขาเพิ่งกินอาหารมาน่ะ และรถของเธอด้วย
อ๋อ ได้ฮะ bye bye วูวู bye bye ฉันอิ่มแล้วก็ง่วงจังเลย อย่ากิน รถนะ ได้เลย <laughs>
ดีมาก โอ้
บู บู
โอ้ ทีนี้แหละ อ้าว
ไม่เป็นไรฮะฟอบแค่หกนิดๆได้หน่อยเอง
ใช่ แค่ อีกนิดเดียวเท่านั้น
วูวูมาช่วยได้ฮะ
ใช่แล้ว
ทีนี้อย่ามาแกล้งกินรถฉันอีกนะวูวู รับทราบ
<laughs> ดีมากเลย เธออยากจะเป็นคนเปิดสวิตช์ไหม ได้เลย กิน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 
อ้ำอ้ำ อ้ำอ้
ขอบใจนะบิง อ่ะ
<laughs>
อ้าว แล้วฉันก็จะได้ดื่มกาแฟสักที
ขอบคุณฟอบสำหรับกาแฟสิ เพราะมันอร่อยมากเลย ขอบคุณฟอบ สวัสดี ฉันทำขนมข้าวพองหกเต็มพื้นเลย อุ๊ย ฉันก็เลยช่วยฟอบทำความสะอาดแล้ววูวูก็กินหมดเลย อ้ำอ้ำอ้ำแต่วูวูก็กินรถฉันเข้าไปด้วย แล้วฉันคิดว่าเอาคืนมาไม่ได้ ฟอบก็เลยเปิดเอารถฉันจากท้องวูวู แต่ฉันทำเองไม่ได้ เพราะว่ามันมีไฟฟ้าน่ะ ไม่เป็นไรหรอกถ้าเราทำของหก แต่เราต้องทำความสะอาดดีๆด้วยนะ
ชอบเผลอทำของหก บิงเขาชอบมากเลย
มาทำความสะอาดกันเถอะ <laughs>